สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Lifestyle Channel by Yamaha รายการสำหรับแฟนพันธุ์แท้ Yamaha ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างทุกคนครับ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดในงาน Motor Show สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งขณะนี้ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านที่เป็นแฟนคลับ Yamaha สอบถามกันเข้ามาหลายคนครับว่าในงานครั้งนี้จะมีการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่อะไรบ้าง โดยในส่วนของแฟนคลับ Exciter สอบถามกันเข้ามาหลายคนครับว่า งานนี้จะเปิดตัวจริงหรือไม่ หรือถ้ายังไม่เปิดตัวจะไปเปิดตัวช่วงเวลาไหน ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า กระแสตอบรับของ Exciter หนึ่งห้าห้า วี วี เอ นั้น มีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หลังจากการเปิดตัวที่เวียดนามไปในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา มาถึงวันนี้เป็นเวลา สอง เดือนเศษ ปรากฏว่ามีเสียงตอบรับที่มากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่การเปิดตัวของ Spark หนึ่งสามห้า มาจนถึง Exciter หนึ่งห้าศูนย์ แต่ว่าการเปิดตัวของ Exciter หนึ่งห้าห้า วี วี เอ นั้นร้อนแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัด ผมจึงมีความเชื่อครับว่าถ้า Exciter หนึ่งห้าห้า วี วี เอ เปิดตัวมาแล้ว ยอดขายของมันนั้นจะปรับเพิ่มขึ้นอย่างน้อย หนึ่ง เท่าตัว เพียงแต่ว่าในงาน Motor Show สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะมาถึง ถ้าเปรียบเทียบกับอีกรุ่นหนึ่งก็คือ NMAX หนึ่งห้าห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมมีความเชื่อครับว่า NMAX หนึ่งห้าห้า นั้นมีโอกาสเปิดตัวที่งาน Motor Show มากกว่า Exciter หนึ่งห้าห้า วี วี เอ ครับ ภายหลังการเปิดตัวของ Yamaha Aerox ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา แฟนคลับของ Yamaha NMAX ก็สอบถามกันเข้ามาทันทีครับว่า แล้ว NMAX รุ่นใหม่จะเปิดตัวเมื่อไหร่ ทุกคนอยากให้มีการติดตั้งระบบ Y-Connect เช่นเดียวกับ Aerox ซึ่งผมเองก็มีความเชื่อครับว่า ในงาน Motor Show สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะมาถึง Yamaha เมืองไทยของเราน่าจะมีการเปิดตัว NMAX หนึ่งห้าห้า รุ่นใหม่ ย้อนหลังกลับไปเมื่อปีที่แล้ว Yamaha เปิดตัว NMAX หนึ่งห้าห้า โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบ เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนั้นในงาน Motor Show ครั้งนี้จึงเป็นวาระครบรอบ หนึ่ง ปีพอดีของ NMAX หนึ่งห้าห้า โฉมใหม่ ซึ่งก็คาดได้ว่าจะมีการติดตั้งระบบ Y-Connect เข้าไป หันไปดูเพื่อนบ้านเรือนเคียงของเราในอาเซียน Yamaha ฟิลิปปินส์เพิ่งจะเปิดตัว NMAX หนึ่งห้าห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ถึงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าตัวใหม่นี้มีการติดตั้งระบบแอปพลิเคชัน Y-Connect เข้าไป พร้อมด้วยระบบ Traction Control ที่หลายคนอยากได้ในขณะนี้ ย้ำนะครับว่า Traction Control ที่หลายคนอยากได้ NMAX รุ่นใหม่ ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วครับ คาดว่า Yamaha ในอาเซียนนั้นจะทยอยเปิดตัว NMAX หนึ่งห้าห้า Traction Control พร้อม Y-Connect รุ่นใหม่ ซึ่งเมืองไทยของเรานั้น ผมก็เชื่อครับว่าที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบเอ็ด ครบรอบ หนึ่ง ปี เป็นวาระที่ถือว่าเหมาะสมที่สุดในการเปิดตัว NMAX หนึ่งห้าห้า Y-Connect ซึ่งก็คงจะเหมือนกับ Y-Connect ของ Aerox ที่มี แปด ฟังก์ชัน ประกอบไปด้วยการแจ้งเตือนการติดต่อ การแจ้งเตือนการบำรุงรักษา แจ้งเตือนเครื่องยนต์เกิดปัญหา แสดงข้อมูลการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง แสดงมาตรวัดสมรรถนะการขับขี่แบบเรียลไทม์ แสดงตำแหน่งการจอดล่าสุด แสดงอันดับในการขับขี่ วัดความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง และช่องทางติดต่อกับทาง Yamaha จุดสำคัญของ NMAX รุ่นใหม่นี้ก็คือการติดตั้งระบบ Traction Control ซึ่งเป็นระบบป้องกันล้อหลังหมุนฟรี หรืออาการสไลด์ที่ล้อหลัง เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ที่ดีมากขึ้น ซึ่งทุกคนที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ออโตเมติกทราบดีอยู่แล้วครับว่า เมื่อไหร่ที่เจอทางพื้นที่มีความลื่น โอกาสที่ล้อหลังจะหมุนฟรี เกิดการสไลด์เป็นไปได้อย่างง่ายดาย ดังนั้น Traction Control จะเข้ามาช่วยเสริมความปลอดภัยในการขับขี่ นอกจากนี้แล้วจุดเด่นของ NMAX รุ่นปัจจุบันก็คือการติดตั้งดิสเบรกหน้าหลังพร้อม เอ บี เอส สอง Channel ก็หมายความว่ามี เอ บี เอส ทั้งล้อหน้าและล้อหลัง ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ย้ำนะครับว่า NMAX รุ่นปัจจุบันนี้มี เอ บี เอส ทั้งล้อหน้าและล้อหลัง ส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือระบบ Traction Control รวมถึง Y-Connect ขณะที่รูปโฉมดีไซน์ภายนอกนั้น เพิ่งจะเปลี่ยนไปเมื่อปีที่แล้ว วันนี้ครบรอบ หนึ่ง ปี จะไม่มีการปรับโฉมใดๆทั้งสิ้น และในส่วนของเครื่องยนต์นั้นเป็นแบบสี่จังหวะสูบเดียว Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ พร้อมวาล์วแปรผัน วี วี เอ ปริมาตรจริงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ลูกสูบฟอส อลูมิเนียมอัดขึ้นรูป แบบหัวเรียบนะครับ ให้อัตราส่วนกำลังอัดที่เพิ่มขึ้นจาก สิบจุดห้า ต่อ หนึ่ง เป็น สิบเอ็ดจุดหก ต่อ หนึ่ง แหวนลูกสูบเคลือบ ดี แอล ซี Diamond Like Coating นะครับ ให้ความแข็งแกร่ง ป้องกันการสูญเสียน้ำมันหล่อลื่น บวกกับเสื้อสูบ ไดอะซิล ให้ความแข็งแกร่งทนทาน เพลาข้อเหวี่ยงแบบเยื้องศูนย์ ลดแรงเสียดทานภายใน NMAX หนึ่งห้าห้า รุ่นปัจจุบันนี้ให้พลังแรงม้าสูงสุด สิบห้าจุดสี่แรงม้าที่
ブーメランデザイン
แปดพันรอบต่อนาที
前輪から後輪に至って
มากกว่า NMAX รุ่นโฉมก่อน
中央の大きな湾曲したブーメランです。
ที่มีสิบห้าจุดหนึ่งแรงม้าที่
これは
แปดพัน รอบต่อนาที
マックスシリーズ共通の
ก็จะเห็นว่าแรงม้าปรับเพิ่มขึ้น
重要なアイコンの一つで、
จุดสามแรงม้า
力強さを表現しています。
แรงบิดสูงสุดทำได้ สิบสามจุดเก้า นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด หก เซ็นเซอร์นะครับ ประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ วัดองศาของเพลาข้อเหวี่ยง เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิของเครื่องยนต์ เซ็นเซอร์วัดปริมาณของออกซิเจน เซ็นเซอร์วัดแรงดันอากาศ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิของอากาศ และเซ็นเซอร์วัดตำแหน่งของลิ้นเร่ง ทั้งหมด หก ตัวด้วยกันครับ ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่า NMAX หนึ่งห้าห้า นั้นมีระบบ Smart Motor Generator นะครับ ให้การสตาร์ทที่เงียบ ไม่มีเสียงดังแม้แต่นิดเดียว บวกกับระบบ Stop and Start System หรือระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ มี สอง แบบครับก็คือ ถ้าวิ่งมาแล้วเบรก เครื่องยนต์ดับทันทีเมื่อจอดนิ่งอยู่กับที่ แต่ถ้าเป็นการวิ่งบนการจราจรที่ติดขัด จะดับลงในเวลา ห้า วินาทีหลังการหยุดนิ่งครับ รุ่นใหม่นี้ยังคงมี Smart Key นะครับ ก็คือกุญแจแบบเตาแก๊ส ถังน้ำมันจุ เจ็ดจุดหนึ่ง ลิตร จากเดิมนะครับของ NMAX รุ่นก่อนโน้นมีเพียง หกจุดหก ลิตร น้ำหนักรถรวมน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลกรัม เบาะนั่งสูง เจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ไม่สูงมากนะครับ คนไทยขี่สบายๆ กล่องเก็บของใต้เบาะนั่งมีความจุ ยี่สิบสามจุดสาม ลิตร สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ในการเสียบชาร์จแบตเตอรี่มือถือได้ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของ NMAX ก็คือเรื่องของชุดไฟหน้า แอล อี ดี สอง ชั้นนะครับที่มีไฟต่ำ สี่ ดวงด้านบน และ สอง ดวงด้านล่างเป็นไฟสูง ให้ความคมเข้มและดุดันที่แตกต่างจากคู่แข่งรายอื่นๆ อัตราเร่งของ NMAX รุ่นใหม่นะครับทำได้ดีกว่าเดิม เมื่อกรองอากาศมีการปรับขนาดที่ใหญ่ขึ้น จากเดิมความจุ สามจุดเจ็ด ลิตร เป็น สี่จุดสาม ลิตร ผมจำได้ดีครับว่าการทดสอบ NMAX เมื่อต้นปีที่แล้ว ผมสามารถทำความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็มีหลายท่านครับที่วิ่งได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งอัตราเร่งและความเร็วที่เพิ่มมากขึ้นนั้น ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ปรับปรุงเครื่องยนต์ให้มีแรงม้าสูงขึ้น แรงบิดที่ดีขึ้น ปรับปรุงช่องทางการไหลของอากาศเข้าเครื่องยนต์ได้มากขึ้น คอท่อ ไอ ดี ใหญ่ขึ้น จากเดิม ยี่สิบเก้า มิลลิเมตร เป็น สามสิบสามจุดห้า มิลลิเมตร การฉีดจ่ายเชื้อเพลิงมีการปรับเซตใหม่ ก็ไม่น่าแปลกใจครับว่าทำไม NMAX รุ่นปัจจุบันนี้จึงวิ่งได้ดีกว่ารุ่นก่อนหน้า มาลุ้นกันครับว่าที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่จะมาถึงนั้น Yamaha เมืองไทยของเราจะมีการเปิดตัว NMAX หนึ่งห้าห้า รุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยหรือไม่ ส่วน XMAX สามร้อย ที่หลายคนสอบถามถึงกระแสข่าวว่าจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางอย่างนั้น บอกเลยครับว่าไม่เป็นความจริงแต่ประการใด เรื่องราวของ XMAX สามร้อย จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
ของได้เยอะ